ในยุคสามก๊กครับคุณผู้ชมมีหนึ่งในขุนพลที่เรียกได้ว่ามีชื่อก้องที่สุด เป็นพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่ ชายที่ใช้แค่เสียงตวาดครับทำให้ทัพโจโฉทั้งกองทัพเนี่ยหยุดชะงักได้ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่นำพามาทั้งความสำเร็จ แล้วก็ความล้มเหลวในชีวิตของเจ้านายตัวเองอย่างถึงที่สุด ใช่ครับคุณผู้ชม หากเสือบ้าเขาทูเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงของวีก๊กเนี่ย เทพสงครามผู้บ้าเลือดอย่างเตียวหุยเนี่ยก็จะเป็น หมาบ้าเป็นเสือบ้าของจกก๊กเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่ชีวิตของเตียวหุยจะขึ้นสุดและลงต่ำก่อนที่เขาจะได้แสดงผลงานเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วทั้งแผ่นดิน เตียวหุยชาวเมืองเอี้ยนผู้นี้ก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อน และตอนนี้ครับคุณผู้ชมคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กซีรีส์ใหม่ของเราเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับประวัติของชายผู้นี้ จากจุดเริ่มต้นการเป็นพ่อค้าเขียงหมูในเมืองเอี้ยน สู่การเป็นน้องชายของฮ่องเต้ ราชวงศ์ฮั่น คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กตอนนี้ผม Coach Krit ภูมิใจนำเสนอตอนที่มีชื่อว่า กำเนิดเตียวหุย ยอดขุนพลชาวเมืองเอี้ยน ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับผม Coach Krit กันอีกครั้ง เรื่องเตียวหุยเนี่ยผมได้รับการขอมาใน Comment นะครับว่า โค้ชครับ ช่วยทำเรื่องเตียวหุยได้ไหมครับ อยากฟังนะครับผมใครที่ขอไว้ก็ผมทำให้ตามสัญญาแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากจบจูล่งมาเนี่ยผมก็อยากทำเตียวหุย เพราะว่าเรื่องเตียวหุยก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่สนุกมากๆเช่นกัน จากการที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ลองเรียบเรียงดูครับว่า เราจะสามารถกลั่นเอาข้อคิดอะไรจากประวัติชีวิตคนคนนี้ได้บ้าง เรื่องราวของเตียวหุยเนี่ยเป็นเรื่องราวน้องใหม่ของจกก๊กนะครับคุณผู้ชมที่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมทำแต่เรื่องของจกก๊กนะเดี๋ยวจะมีคลิปของวีก๊กแน่นอน มีคนขอบังเต็กขอลิเงียมนะขอบุญเอ๋งจูล่งแห่งจูล่งคนใหม่ที่อยู่ในยุคหลังจากที่ขงเบ้งตายไปแล้วคนของวีก๊กนะมีเรื่องราวของคนหลายคนเลยครับจากวีก๊กง่อก๊กแล้วก็คนที่ไม่ได้สังกัดก๊กไหน แต่ว่ามีเกียรติประวัติในแผ่นดินเนี่ย ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างแน่นอนแต่ผมก็ทำตรงนี้คนเดียวนะตัดต่อเองอัดคลิปเองเตรียมเนื้อหาเองคือทำทุกอย่างเองคนเดียวหมดอะแล้วช่วงนี้ผมก็ยุ่งมากด้วยนะเพราะว่าผมกำลังจะต่อปริญญาโทต้องเรียนภาษาอังกฤษต้องเรียนหลายอย่างครับมีงานเก่าๆงานใหม่ๆกลับเข้ามาละ แต่ก็ยังสัญญานะครับว่าจะอัปเดตแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อที่ว่าจะได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีความสุขแล้วก็มาร่วมเรียนรู้เรื่องสามก๊กไปพร้อมกัน ฉะนั้นตอนนี้ครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel นะฮะกำลังจะถึง1,000 sub แล้วนะช่วยกันหน่อยฮะช่วยกันหน่อยให้ถึง1,000 sub เนี่ยผมอยากจะถึง 1,000 Subscribe ก่อนปลายเดือนหน้าจังเลยเดือนนี้เดือนอะไรเดือนนี้เดือนมีนาเมษาพฤษภาผมอยากจะถึง1,000 Subscribe แล้วก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ถ้าได้ก็จะขอบคุณคุณผู้ชมมากแล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปให้คุณภาพดีแล้วก็ลงบ่อยกว่าเดิมแน่นอน สำหรับตอนนี้ ชอบกดไลค์ Subscribe กับ Channel แล้วก็กดกระดิ่งครับตอนใหม่อัปเดตจะได้ไม่พลาดแม้แต่ตอนเดียวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งหากคุณผู้ชมอยากฟังเรื่องของใครหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยพิมพ์ไว้ในช่อง Comment ได้เลยนะครับ ผมจะไปตอบทุกๆ Comment เลยสำหรับตอนนี้ไปฟังเรื่องราวของเตียวหุยกันเลยดีกว่าครับเตียวหุยเนี่ยเป็นชาวเมืองเอี้ยนโดยกำเนิดครับผมเขาเกิดมาในครอบครัวที่มีเงินนะเกิดมาในครอบครัวที่มีเงินแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยรับสืบทอดกิจการของครอบครัวตั้งแต่ยังเป็นช่วงวัยฉกรรจ์ครับคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของเตียวหุยนะแต่ว่าพออายุเกือบจะ20หรือ20นิดๆเนี่ยเตียวหุยเนี่ยก็ถูกเป็นที่รู้จักในฐานะของเจ้าของเขียงหมูในเมืองแล้วเจ้าของเขียงหมูเนี่ยไม่ใช่คนสับหมูขายนะครับเจ้าของเขียงหมูก็คือเขาเป็นเจ้าของฟาร์มหมูอ่ะ บ้านเขาเลี้ยงหมูแล้วหมูเหล่านี้พอโตก็จะฆ่าแล้วก็เอาไปขายตามเขียงต่างๆเขียงทุกเขียงในเมืองเนี่ยต้องมารับหมูจากเตียวหุยฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้ว แม้ว่าเตียวหุยจะเป็นคนที่มีฐานะแล้วก็มีครอบครัวที่มั่นคงอยู่แล้วครับแต่ตัวเตียวหุยเองเนี่ยมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยอยากจะมีชะตาชีวิตที่หลุดพ้นจากภาระหน้าที่เขาก็เลยเป็นคนที่เกเรตั้งแต่เด็กๆครับเป็นคนที่เกเรเป็นคนที่หัวรุนแรงเป็นคนที่ไม่ค่อยศึกษาหนังสือก็เกิดมาครอบครัวมีเงินก็สืบทอดกิจการครอบครัวก็เท่านั้นทำให้กลายเป็นคนเกเรไป ประกอบกับการที่เตียวหุยเกิดมาเนี่ยเขาเรียกว่ารูปชั่วตัวดำครับผิวคล้ำตัวใหญ่ตัวหนา ทำให้เป็นที่ครั่นคร้ามของชาวเมืองเป็นอย่างมาก เขาว่ากันว่าพละกำลังของเตียวหุยครับสามารถยกก้อนหินหนักเป็น100 กิโลเลยนะปิดฝาบ่อน้ำที่เป็นที่เก็บเนื้อหมูเอาไว้ได้นะฮะแข็งแรงขนาดนั้นเลยแล้วก็เป่าประกาศว่าถ้าผู้ใดในเมืองเนี่ยสามารถยกก้อนหินที่ปิดปากบ่อน้ำได้เนี่ย ยกหมูให้เลยเอาหมูไปทำอะไรก็ได้เลย มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เมืองเอี้ยนเนี่ยมีการประกาศทหารอาสาสมัครเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกองกำลังโพกผ้าเหลืองครับซึ่งนำโดยเตียวก๊กเตียวโป้เตียวเหลียงไม่พอใจการบริหารงานของราชสำนักฮั่นซึ่งเต็มไปด้วยการฉ้อฉลแล้วก็กลโกงทำให้ สามคนเนี่ยครับรวมกำลังตั้งกองกำลังโพกผ้าเหลืองเพื่อล้มล้างการปกครองของฮ่องเต้ พอเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เมืองหลวงก็ติดประกาศระดมผู้จงรักภักดีของแผ่นดินเนี่ยไปรับสมัครเป็นทหารอาสาครับคุณผู้ชม เตียวหุยเนี่ยก็ไปยืนดูป้ายประกาศด้วยแต่ขณะที่เตียวหุยกำลังยืนอยู่นั่นเองก็ได้ยินเสียง <sighs> เสียงคนถอนหายใจ เตียวหุยก็ ใครมันบังอาจมาถอนหายใจวะมองไปมองมาก็เห็นชายคนหนึ่งครับตัวเล็กกว่าตัวเองสวมหมวกฟางแล้วก็ ถือเหมือนเป็นแคร่ครับแบกรองเท้าฟาง แบกรองเป็นคนสานรองเท้าฟางขายเตียวหุยก็ผลักคนรอบๆออกเลยบอกเฮ้ย เอ็งมันบ้าอะไรวะฮะ เอ็งนี่มัน บ้านเมืองหน้าสิ่วหน้าขวานติดประกาศหาทหารอาสามันจะมาถอนหายใจอะไรหน้าป้ายมีความเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าโอ้เตียวหุยนี่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเรื่องแผ่นดินเป็นเดือดเป็นร้อนขนาดนั้นนะ พอเตียวหุยพูดเช่นนั้นชายที่สวมหมวกฟางก็หันมามองเตียวหุยบอก ข้าแด่ท่านนักรบตัวข้านั้นน่ะไม่ได้ถอนหายใจเพราะว่า ข้ากลัวการประกาศสงคราม ข้าแค่คิดว่าบ้านเมืองเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันเต็มไปด้วยความลำบากของประชาชนเท่านั้นเอง เตียวหุยก็บอกเฮ้ย แล้วถอนหายใจมันจะช่วยอะไร ไปสมัครเป็นทหารอาสาสิช่วยปกป้องบ้านเมือง จะตบแล้วจะตบแล้วจะตบแล้วหงุดหงิด จะตบแล้วลูกน้องของเตียวหุยก็วิ่งมาบอกเท่าแกเท่าแกเท่าแกมีเรื่องใหญ่แล้ว เตียวหุยก็ถามเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรวะไม่เห็นเนาะคนกำลังจะต่อยกันอยู่เนี่ย <laughs> แต่ลูกน้องเตียวหุยก็บอกโอ้เท่าแกจำก้อนหินที่เท่าแกปิดปากบ่อน้ำไว้ได้ไหมตอนนี้มันมีไอ้คนตัวใหญ่หน้าแดงคนหนึ่งยกหินไปทิ้งแล้วแล้วก็เอาหมูแจกชาวบ้าน เตียวหุยบอกเอาเฮ้ยอะไรวะ มันเรื่องบ้าบอเลยกันเนี่ยเอ็งนำทางข้าเดี๋ยวนี้ เตียวหุยก็ตามลูกน้องของตัวเองไปที่ บ่อน้ำที่เก็บหมูนะฮะโดยที่ไม่ทันสังเกตครับว่าชายหมวกฟางเนี่ยกำลังเดินตามเขามาโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัว พอเตียวหุยเดินไปถึงปุ๊บครับก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งชุดสีเขียวหน้าแดงเครายาวตัวสูงพอๆกับตัวเองเนี่ย กำลังเอาหมูเนี่ยแจกจ่ายให้ชาวบ้าน พอเตียวหุยมาถึงปุ๊บก็ถามเลยเฮ้ย ไอ้หน้าแดง เอ็งนี่มันต้องการอะไรวะ ชายผู้นั้นก็บอกว่า นี่คงจะเป็นเถ้าแก่เขียงหมูสินะ ข้าก็ทำตามที่ท่านบอกไงก็ท่านเนี่ยบอกเองว่าใครที่ยกหินออกจากปากบ่อนี้ได้ก็เอาหมูไปเลยข้าก็เลยเอาหมูเนี่ยมาแจกจ่ายชาวบ้าน เตียวหุยก็เฮ้ยไม่ใช่ไม่ให้ไว้นี่มันหมูข้าชายหน้าแดงคนนั้นก็บอกว่าเอ้าเถ้าแก่ เหตุไฉนท่านจึงพูดเช่นนี้ล่ะฮะ ไหนท่านสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสิ เตียวหุยดินฉะนั้นก็โกรธหมายจะต่อยกวดหมายจะต่อยไอ้ชายหน้าแดงคนนี้ แต่สุดท้ายก็ได้การห้ามปรามของฝูงชนนะครับแยกสองคนนี้ไป พอแยกไปเสร็จปุ๊บชายหน้าแดงเนี่ยก็มาทราบทีหลังว่าเป็นคนขายถั่วเขียวเขาก็นั่งขายถั่วเขียวตามปกติอยู่เตียวหุยพอรู้ว่าเอาโจทย์กูยังไม่ออกจากเมืองกูเป็นคนมีอิทธิพลอยู่แล้วก็เลยเดินไปเลยครับเดินไปหาเรื่องไอ้ชายหน้าแดงคนนี้เลย ไอ้ชายหน้าแดงคนนี้ก็บอกว่าอ๋อเถ้าแก่มาซื้อถั่วเขียวอย่างนั้นเหรอถั่วเขียวของข้าสดใหม่คู่ควรแก่การนำไปประกอบอาหารแน่ๆเตียวหุยได้ยินดังนั้นก็โกรธจัดครับเอามือของตนเองเนี่ยหยิบถั่วเขียวมาแล้วก็กำ จนถั่วเขียวเนี่ยแหลกละเอียดเป็นเพียงผุยผงไปเลย ชายหน้าแดงผู้นี้เห็นนั้นก็ตบเข่าชานลุกขึ้นยืนเลยบอกท่านนี่มันอะไรกันของซื้อของขายมาทำอย่างนี้ได้ไง เตียวหุยก็สวนกลับเฮ้อแล้วที่หมูข้าฮะเจ้ายังทำได้เลย ฮะ ข้าจะทำกับเจ้าบ้างไม่ได้หรือไงสุดท้ายสองคนนี้ก็ตกลงกันไม่รู้เรื่องครับต่อยกันเลย <laughs> ทั้งเตียวหุยแล้วก็ชายหน้าแดงผู้นี้ต่อยกันครับต่อยไปต่อยมาก็ไปคว้าอาวุธเนี่ยมาสู้กันสู้กันไปสู้กันมาคือคนทั้งเมืองก็อึ้งว่าเฮ้ยเถ้าแก่กับชายแปลกหน้าคนนี้มีฝีมือในการต่อสู้ทั้งคู่เลยสู้กันจนถึงจุดจะแตกหักครับอาวุธทั้งสองคนกำลังจะทิ่มแทงทั้งคู่ไอ้ชายหมวกฟางที่แอบตามเตียวหุยครับก็พุ่งมาขวางสองคนบอกช้าก่อนท่านทั้งสอง เอาตัวเองมาขวางอาวุธของทั้ง เตียวหุยแล้วก็ชายหน้าแดง พร้อมกับประกาศว่า ฝีมือท่านทั้งสองนั้นยอดเยี่ยมมากๆในแผ่นดินนี้คงมีผู้ทัดเทียมได้น้อยแต่แทนที่จะเอาฝีมือไปสู้กับกบฏบ้านกบฏเมืองกลับนำฝีมือมาเข็นฆ่ากันเอง แบบนี้แล้วจะให้ผู้คนประนามเย้ยหยันอย่างนั้นเหรอ สองคนนี้ครับพอได้ยินชายหมวกฟางเตือนสติ ก็สะดุ้งโดยเฉพาะเตียวหุยก็บอกเลยเฮ้ย เจ้าเนี่ยพูดถูกไอ้ชายหมวกฟาง ข้าเนี่ยเป็นคนที่บอกให้เจ้าไปสมัครทหารแท้ๆแต่กลับมาทำตัวเยี่ยงนี้ช่างหน้าขายหน้ายิ่งนัก แล้วเตียวหุยก็หันไปมองชายหน้าแดงพี่ชายหน้าแดงข้าเองก็ขอโทษท่านด้วยข้าผีผามใช้กำลังเยอะไปหน่อย เอาเป็นว่าข้าเนี่ยจะขอให้ท่านกับพี่ชายหมวกฟางเนี่ยไปนั่งทานเหล้าที่บ้านของข้าดีกว่าเราจะได้มาพูดคุยเรื่องบ้านเมืองกัน สองคนนี้ก็ตอบรับคำเชิญพอตอบรับคำเชิญเสร็จก็ไปก็เริ่มสอบถามกันว่าใครเป็นใครชายหน้าแดงก็แนะนำตัวก่อนว่าข้าคือกวนอูชาวเมืองไก่เหลียงเป็นคนรักคุณธรรม วันหนึ่งข้าเนี่ยเห็นขุนนางในท้องที่เบียดเบียนทำร้ายประชาชนก็เลยสังหารขุนนางผู้นั้นเสียแล้วก็กลายเป็นนักโทษหนีคดีหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่เปลี่ยนชื่อปลอมตัวมาขายถั่วเขียวอยู่ตรงนี้แหละท่าน เตียวหุยก็บอกฮะตัวข้านั้นเป็นเตียวหุยชาวเมืองเอี้ยนเขียงหมูทุกเขียงต้องซื้อหมูจากข้าเป็นคนมีตำแหน่งมีฐานะอยู่ในระดับหนึ่ง เอ แล้วพี่ชายหมวกฟางผู้นี้ล่ะ แม้นว่าจะแต่งตัวธรรมดาเหมือนคนสานรองเท้าฟางแต่เหตุไฉนใบหน้าช่างดูน่าเลื่อมใสวาจากิริยาช่างดูน่านับถือยิ่งนัก ชายหมวกฟางผู้นี้ก็แนะนำตัวครับว่า ท่านเตียวหุยท่านกวนอู ตัวข้านั้นมีนามว่าเล่าปี่เฮียนเต็กสืบเชื้อสายมาจากจงซานจิ้งอ๋องเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น แต่ว่าครั้งหนึ่งจงซานจิ้งอ๋องต้องโทษส่งเสบียงช้าทำให้ตระกูลข้าถูกขับไล่จากวังหลวงมาเป็นชนสามัญธรรมดา สุดท้ายตัวข้านั้นบิดาเสียชีวิตก็ต้องทำหน้าที่สานรองเท้าฟางขายเลี้ยงชีพเช่นนี้เอง พอกวนอูเตียวหุยดินเช่นนั้นก็ตกใจว่าโห นี่ท่านเป็นถึงเชื้อพระวงศ์เลยเหรอเนี่ย แล้วเหตุไฉนท่านจึงถอนหายใจหน้าป้ายประกาศล่ะ เล่าปีก็บอกว่า ถ้าใจพูดถึงตอนนั้นก็เพราะว่าข้าเนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินทุกวันนี้ก็เพราะว่าราชสำนักฮั่นนั้นอ่อนแอแล้วก็ไม่อาจจัดการปัญหาได้ปล่อยให้มีการคอร์รัปชันทั่วบ้านทั่วเมือง ข้าที่เป็นหนึ่งในเชื้อพระวงศ์อยากที่จะเปลี่ยนแปลงแผ่นดินกอบกู้วงฮั่นและฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยกลับมาสู่แผ่นดิน เสียก็แต่ว่าข้านั้นไม่ได้มีฝีมือยอดยุทธเยี่ยงท่านทั้งสองแล้วก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์ แถมตำแหน่งเชื้อพระวงศ์ก็ไม่ใช่สายเลือดของราชวงศ์หลัก ก็เลยทำให้ข้ารู้สึกว่าข้านั้นแม้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็มิอาจทำอะไรเพื่อทดแทนแผ่นดินได้เลย เตียวหุยพอได้ยินเช่นนั้นครับก็บอกว่า ท่านเล่าปี่ท่านอย่าพูดเช่นนั้นเลยการที่ท่านแม้จะถูกขับไล่ออกจากเชื้อพระวงศ์แต่มีจิตใจ คิดถึงบ้านเมืองก็ถือว่าเป็นยอดคนแล้ว พอทั้งสามคนพูดคุยไปพูดคุยมาก็รู้สึกนับถือน้ำใจกันแล้วก็ตัดสินใจครับก็คือ สาบานเป็นพี่น้องกันที่สวนดอกท้อหากตามเหตุการณ์จริงๆในประวัติศาสตร์ก็สาบานนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่สวนท้อพอสาบานกันก็มีคำสำคัญครับก็คือมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน แม้ไม่ได้เกิดวันเดียวกันก็ขอตายวันเดียวกัน ประมาณนั้นนั่นเอง พอสาบานเป็นพี่น้องกันเสร็จปุ๊บครับก็ เรียกได้ว่า สามคนนี้เนี่ยก็คิดที่จะตั้งกองทัพของตนเองเป็นกองฐานอาสาของตนเองขึ้นมาโดยเตียวหุยเนี่ยขายกิจการตัวเองทั้งหมดครับแล้วก็เอามาซื้ออาวุธชุดเกราะม้าแล้วก็เสบียงอาหารให้กับกองทหารอาสาของตนเองก็รวมคนมาได้ประมาณ500คนครับ แต่ถ้าตามใน นิยายสามก๊กเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าตอนที่3คนนี้กำลังจะตั้งกองทัพเนี่ย มีพ่อค้า2คนเดินทางมาจากเมืองไกลพอเห็นว่า3คนนี้มีเจตนาในการกอบกู้บ้านเมืองก็เลยมอบเหล็ก ทองคำเงินแล้วก็ม้าให้เป็นทุนทรัพย์ซึ่งในภายหลังครับ เหล็กที่ว่าเนี่ยก็ถูกนำมาตีเป็นอาวุธให้กับ ยอดขุนพลทั้งสามเล่าปี่เนี่ยได้กระบี่คู่กวนอูเนี่ยได้ง้าวมังกรเขียวส่วนเตียวหุยครับได้ทวนอสรพิษเป็นอาวุธประจำกาย เมื่อ3คนได้อาวุธแล้วก็รวมกำลังทหารอาสาได้แล้วเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือที่จะไปกอบกู้บ้านเมืองครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเตียวหุยดันก่อเรื่องครับไปดื่มเหล้าเมาอาละวาดโดนทางการจับเข้าคุกซะก่อนคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่า กำลังจะรุ่งละเตียวหุยดันมีนิสัยขี้เหล้าซะได้ก็โชคดีครับว่าเล่าปี่เนี่ยรู้จักกับกองซุนจ้านซึ่งเป็นขุนนางคนหนึ่งครับทางตอนเหนือของจีนก็ขอยืมเงินกองซุนจ้านเนี่ยมาช่วยเตียวหุยทำให้เตียวหุยเนี่ยสาบานกับตัวเองเลยว่า ข้าเนี่ย สาบานเป็นพี่เป็นน้องกับพี่ชายผู้นี้พี่ชายผู้นี้เนี่ยยอมเอาตัวเองเสียเครดิตเสียหน้า ยอมช่วยข้าออกมาจากคุกข้าขอสาบานจะช่วยพี่ชายของข้าตราบจนชีวิตจะหาไม่ หลังจากนั้นครับสามพี่น้องก็พากันออกไปสู้กับกองกำลังโพกผ้าเหลืองโดยเล่าปี่เนี่ยเป็นผู้บัญชาการกองกำลังส่วนกวนอูเตียวหุยเนี่ยปราบขุนศึกของกองกำลังโพกผ้าเหลืองเหล่าหัวหน้าโจรนะครับจนตกตายนักต่อนักเพราะว่าสองคนเนี่ยฝีมือดีมากๆกวนอูฆ่าได้หนึ่งเตียวหุยก็ต้องฆ่าได้อีกหนึ่งเช่นกัน ทำให้สุดท้ายเนี่ยเล่าปี่สามารถสร้างชื่อเสียงกึกก้องไปถึงเมืองหลวงเลยครับคุณผู้ชม แต่แม้ว่าชื่อเสียงจะมากมายขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีเงินเส้น ก็จบ เล่าปี่กวนอูเตียวหุยใช้ชีวิตในสนามรบได้ทรัพย์สมบัติมาจากทางการก็นำมาแจกจ่ายแบ่งปันให้กับทหาร ทำให้ในภายหลังครับ ไม่มีเงินติดตัวเยอะแยะมากมายมีก็มีน้อย ทำให้พอจะยื่นเรื่องจริงๆจังๆเนี่ย ไม่มีเงินถึงแล้วก็ไม่ได้ตำแหน่งจากทางการโชคดีที่กองซุนจ้านเนี่ยรู้จักกับเล่าปี่ก็เลยพูดให้ราชสำนักรู้เรื่องราชสำนักก็เลยแต่งตั้งให้เล่าปี่เนี่ยไปเป็นนายอำเภอที่เมืองเมืองหนึ่งนั่นเอง ส่วนกวนอูเตียวหุยก็เป็นผู้ช่วยนายอำเภอ ผมว่าประวัติเตียวหุยตอนแรกเนี่ยเอาไว้เท่านี้กันเลยดีกว่าก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังบทวิเคราะห์ตอนนี้ของเตียวหุยกันเลยดีกว่าไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมรู้อะไรไหมเรื่องของเตียวหุยเนี่ยตอนนี้ผมจะทำแรกๆนะผมรู้สึกว่ากูจะเรียนรู้อะไรจากคนคนนี้ได้วะแม่งเมาเหล้าบ้าบินไร้แก่นสารมีดีแค่ฝีมือ จริงนะสมัยผมเด็กๆผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะแต่พอผมโตมาแล้วก็ได้ทำคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กอย่างจริงจังเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครเตียวหุยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราสามารถเรียนรู้ได้เยอะมากโดยเฉพาะ2เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตอนนี้ตรงๆครับตอนเรื่องหนึ่งเรื่องแรกเลยครับ ก็คือเรื่องเป้าหมายของชีวิต คนเราครับคุณผู้ชม ถ้าให้พูดกันตามตรงนะครับคนเราเนี่ย หากไม่มีเป้าหมายในชีวิต ก็จะใช้ชีวิตแบบสำมะเลเทเมาไม่รู้แก่นสารไปวันๆเตียวหุยเนี่ยเกิดมามีเงินมีทองห้อมล้อมครับแม้ว่าบ้านเมืองจะมีปัญหาเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยเพราะเขามีเงินใช่ไหมล่ะแต่จิตใจของเตียวหุยเนี่ยกลับไม่ได้คิดดูแลกิจการที่บ้านกลับคิดถึงการช่วยเหลือกอบกู้บ้านเมือง ผมว่าคนทุกคนนะคุณผู้ชมอันนี้ผมว่าคนทุกคนเนี่ยที่มีปัญหาในชีวิตบางคนเป็นเด็กเกเรบางคนเป็นแบดบอยบางคนเป็นคนที่ก่อเรื่อง เข้าคุกบ่อยมีปัญหาในสังคมเนี่ย ผมว่าคนเหล่านี้จริงๆแล้วบางทีนะเขามีเป้าหมายเขามีความฝันเขามี ความมุ่งมั่นในตัวอยู่เพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ครับขาดแรงผลักดันเท่านั้นเองอย่างเตียวหุยก็ ไม่ได้มีใครมาผลักดันเขามีเป้าหมายแต่ไม่มีใครมาผลักดันเขาอะ ส่วน อย่างโชคดีก็คือเล่าปีเนี่ยมาเจอคุยกันถูกคอแล้วก็เล่าปีเนี่ยจุดประกายสิ่งนี้ในตัวเตียวหุยขึ้นมา ที่ผมจะสื่อก็คือคนทุกคนในสังคมเนี่ยครับหากเขายังไม่รู้จักเส้นทางในชีวิตตัวเองส่วนมากก็จะลงเอยกับการติดเพื่อนติดเที่ยวติดกินติดผู้หญิงติดสังคมติดยาติดปัญหาติดคุกติดการพนันติด อบายมุข ก็คือชีวิตมันจะไร้แก่นสารแต่หากว่าคนเราอะครับเมื่อชีวิตมันมีแก่นสารเมื่อชีวิตมันรู้เป้าหมายมันจะรู้ว่าชีวิตควรจะไปทางไหนกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของคนประเภทที่เคยทำผิดมาก่อนครับเตียวหุยเนี่ยเป็นคนที่ทำผิดเยอะมากคิดดูจะไปรบอยู่ละไปเมาเหล้าก่อเรื่องนะ ก็ทำให้ คนเนี่ยขาดความไว้วางใจในตัวเตียวหุยใช่ไหมแต่เล่าปีเนี่ยรู้ศักยภาพของเตียวหุยครับก็เลยยินดีบากหน้าไปยืมเงินกองซุนจ้านมาช่วยเตียวหุยนะเตียวหุยที่ได้เล่าปีช่วยเนี่ยก็รู้สึกเลยครับว่าโอ้โหคนคนนี้นี่ ยอมทุ่มเทบากหน้า มีเรื่องเพื่อเราเราก็อยากจะทุ่มเทเพื่อเขาเช่นกัน ที่ผมจะสื่อก็คือคนเราอะครับแม้ว่าชีวิตเคยจะทำผิดมานะครับคนเราชีวิตทุกคนเคยทำผิดมาเสมอผิดมากผิดน้อยเนี่ย ต่างกันไปบางคนผิดน้อย ก็อาจจะแค่โดนตักเตือนบางคนผิดมากก็อาจจะต้องเข้าคุกเข้าตารางแต่ผมเชื่อว่าในหมู่คนที่เข้าคุกเข้าตารางเนี่ยครับมีหลายคนมากเลยครับที่เขาอยากจะกลับตัวกลับใจอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นแต่ก็เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นคนคุกแล้วอะครับสังคมก็ยากที่จะให้โอกาสถูกต้องใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งในสิ่งที่สังคมเราต้องการก็คือการให้โอกาสคนครับ การให้โอกาสคนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะ ยุคสมัยไหนเนี่ยการให้โอกาสคนมันก็เป็นสิ่งที่ดีเสมอเพราะคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะเคยเดินทางผิดในชีวิตครับแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเขาจะนำความสามารถนำสิ่งที่เขามีเนี่ย ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ที่ช่วยเหลือเขาแล้วก็สังคมได้อย่างถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับในอเมริกาเนี่ยก็มีทั้งนักต้มตุ๋นอันดับหนึ่งของอเมริกาตอนหลังก็มาทำงานให้กับ FBI แล้วก็นำความรู้ในการโกงของตัวเองเนี่ยมาช่วยให้รัฐบาลจับคนที่จะโกงผู้อื่นในสังคมได้หรือว่านักปั่นหุ้นแห่ง Wall Street นะเก่งมากปั่นหุ้นเก่งหลอกลวงคนเก่งสุดท้ายก็ กลับตัวกลับใจแล้วก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยมาแบ่งปันมาสอนคนเพื่อป้องกันไม่ให้คนเนี่ยไปทำไม่ดี แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ผมว่าคนประเภทนี้มีเสมอครับคุณผู้ชมเราแค่ต้องให้โอกาสเขาถึงกระนั้นครับหลักในการให้โอกาสให้กับคนนะครับสำคัญที่สุดก็คือ เราจะให้โอกาสคนก็ต่อเมื่อคนคนนั้นคู่ควรกับโอกาสเท่านั้นไม่ใช่ว่าให้โอกาสคนคนหนึ่งแล้วก็กลับมาโกงอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้ก็ไม่ควรให้โอกาส ให้โอกาสกับคนที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถนำความรู้นำความสามารถมาใช้เพื่อพัฒนาสังคมได้แล้วก็ไม่ทำให้ผู้ที่ให้โอกาสเขาเนี่ยผิดหวังนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะฝากไว้ในตอนนี้ก็คือ1หากคุณผู้ชมเป็นคนอย่างเตียวหุยนะหรือว่ายังไงก็ตามแต่หาเป้าหมายชีวิตให้เจอผมแนะนำเลยบางครั้งการที่เราหาเป้าหมายชีวิตไม่เจออาจจะเป็นเพราะเราอยู่ในสังคมแบบเดิมๆก็ได้ ลองไปทำอะไรใหม่ๆเจอคนใหม่ใช้ชีวิตใหม่ๆ ลองถอยตัวเองออกมาลองถอยออกมาอยู่กับตัวเองคนเดียวสักช่วงเวลาหนึ่งดูครับคุณอาจจะรู้จักตัวเองมากขึ้นก็ได้กับอย่างที่สองครับ เรียนรู้ที่จะให้โอกาสคนเสมอแต่คนคนนั้นต้องคู่ควรแก่การให้โอกาสนะครับ ก็ตอนนี้ของเตียวหุยเป็นตอนแรกเริ่มก็จะประมาณนี้แหละครับก็จบไปแล้วคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยครับตอนใหม่อัปเดตจะได้ไม่พลาดแม้แต่ตอนเดียวที่สำคัญอีกอย่างนึงครับหากคุณผู้ชมมามีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากฟังเรื่องของตัวละครตัวไหนเนี่ย พิมพ์ไว้ในช่อง Comment ได้เลยครับผมจะไปตอบทุกๆ Comment เลยสำหรับวันนี้ผม Coach Krit ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันครับ